คนสำเร็จ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดและทำแบบนี้ถึงมีหมื่นล้าน บทที่ สิบ ชนะเหนือชั้นแบบสตีฟ จ็อบส์ Apple แบรนด์สินค้าอันทรงพลังของโลก ที่ทั่วโลกรอคอยการออกสินค้าใหม่ทุกเวอร์ชั่น นักธุรกิจรุ่นใหม่คงสงสัยว่า ทำไม Apple ที่เริ่มต้นในโรงรถ ใช้คนเพียงสองคน กลายเป็นบริษัทใหญ่โตที่มีมูลค่า สองพัน ล้านดอลลาร์ และมีพนักงานมากกว่า สี่พัน คน ประสบความสำเร็จอย่างสูงไปทั่วโลก ไม่เฉพาะสาวก Apple ที่อยากรู้คำตอบ ใครๆก็อยากรู้ โดยเฉพาะคนทำธุรกิจและนักบุกเบิกสร้างสินค้าใหม่ในวงการธุรกิจ โดยเฉพาะวิธีคิดของคนที่ชื่อ สตีฟ จ็อบส์ ผู้สร้าง Apple มากับมือและหัวใจ ที่เคยบอกคนทั้งโลกเมื่อเขามีชีวิตอยู่ว่า ความล้มเหลวเป็นยาขม แต่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนไข้ เมื่อชีวิตเล่นตลกกับคุณ จงอย่าสูญเสียความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณรัก ดังนั้น คุณจะต้องหาสิ่งที่คุณรักให้เจอ เพราะวิธีเดียวที่จะทำให้คุณเกิดความพึงพอใจอย่างแท้จริง คือการได้ทำในสิ่งที่คุณเชื่อว่ามันยอดเยี่ยม และวิธีเดียวที่จะทำให้คุณสามารถทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมได้ ก็คือ คุณจะต้องรักในสิ่งที่คุณทำ ถ้าหากคุณยังหามันไม่พบ อย่าหยุดหาจนกว่าจะพบ และคุณจะรู้ได้เองเมื่อคุณได้พบสิ่งที่คุณรักแล้ว ครั้งหนึ่ง ทิม บาจาริน ประธานบริษัท Creative Strategy บริษัทวิเคราะห์ภาพรวมอุตสาหกรรมเทคโนโลยี และการตลาดแห่งซิลิคอนวัลเลย์ ซึ่งผ่านการพูดคุยกับผู้บริหารระดับต่างๆ ใน Apple Incorporated มาอย่างโชกโชน อาสาถอดรหัสความสำเร็จของแบรนด์นี้ผ่านเว็บไซต์ Time ว่าแม้หลายฝ่ายจะพยายามทำความเข้าใจว่าทำไม Apple ถึงพ่ายแพ้ในสมรภูมิคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล วงเล็บ พี ซี ให้ยักษ์ใหญ่ Microsoft รวมถึงการตัดสินใจก้าวเข้าสู่ทิศทางใหม่ โดยเปิดตัวผลิตภัณฑ์อย่าง iPod และ iPhone แม้การหาคำตอบว่าทำไม Apple ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวด ยังคงเป็นปริศนา แต่ทิมสรุปออกมาได้หกข้อใหญ่ที่น่าสนใจมาก หลายคนเรียกว่าความลับหกข้อของ Apple ความลับข้อที่หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่ Apple สร้างขึ้น ต้องเป็นสิ่งที่แม้แต่คนคิดค้นก็อยากมีเอาไว้ใช้ ทิมอธิบายว่า หลายครั้งที่มีโอกาสทำโปรเจกต์ร่วมกับบริษัทเทคโนโลยี เขาพบว่าเป้าหมายมักตั้งอยู่บนนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีเป็นอันดับแรก จากนั้นจึงมาคิดต่อว่าคนจะอยากใช้ผลิตภัณฑ์นั้นหรือไม่ วิศวกรทั้งหลายมักลุ่มหลงกับเทคโนโลยีและสร้างสิ่งต่างๆเพียงเพราะสามารถทำมันขึ้นมาได้ แต่วิศวกรของ Apple สร้างผลิตภัณฑ์เพื่อตอบสนองความต้องการใช้ของตนเองอย่างแท้จริง โดยมีสตีฟ จ็อบส์เป็นหัวหอกในฐานะผู้ใช้ ผลิตภัณฑ์ทุกตัวจึงตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ว่าตอบโจทย์สตีฟ จ็อบส์และบรรดาวิศวกรทั้งหลายที่ทำตัวเป็นลูกค้า โดยผลิตภัณฑ์นั้นต้องเป็นอะไรที่พวกเขาไม่สามารถขาดได้ในชีวิตประจำวัน ความลับข้อที่สอง ต้องใช้งานง่าย สตีฟ จ็อบส์เข้มงวดกับเรื่องนี้มาก แม้ดีไซน์จะมีความสำคัญ แต่หากไม่สามารถนำมาใช้งานได้ง่าย จะโดนตราหน้าว่าไร้ค่าทันที เรื่องนี้เป็นสิ่งผลักดันการออกแบบที่เรียกว่า User Interface ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังเป็นคำขวัญประจำใจวิศวกรซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ของ Apple ผลิตภัณฑ์ทุกตัวต้องให้ความรู้สึกว่าใช่ ง่ายต่อการทำความเข้าใจและเรียนรู้ ปัจจุบันเทคโนโลยีมีความซับซ้อนยิ่งขึ้น ผู้ใช้ต้องการคุณสมบัติที่มากขึ้น บางครั้งการรักษาความง่ายจึงเป็นเรื่องยาก มากกว่านั้น Apple ยังสร้างอุปกรณ์ที่รองรับการใช้งานตั้งแต่มืออาชีพไปจนถึงมือสมัครเล่น ทำให้นิยามการใช้งานง่ายและกว้างขึ้นไปอีก Apple เป็นบริษัทเดียวที่มองเรื่องการใช้งานง่ายมาก่อนเรื่องผลิตภัณฑ์ และทำให้เป็นเป้าหมายสำคัญสำหรับการสร้างผลิตภัณฑ์ทุกตัวออกสู่ตลาด ความลับข้อที่สาม ทำอะไรอะไรให้ง่ายเข้าไว้ ทิมเล่าว่าเคยเข้าไปพูดคุยกับผู้ประกอบการโทรคมนาคมในฝรั่งเศสหลายราย หัวข้อสนทนาก็ไม่วายวกมาเรื่องการหาทางแข่งขันกับ Apple เมื่อถึงคำถามที่ว่า ทำไม Apple ถึงประสบความสำเร็จนัก ผู้บริหารคนหนึ่งแสดงความเห็นว่า เหตุผลหลักมาจากการที่บริษัทมีผลิตภัณฑ์แค่ตัวเดียว โดยยกตัวอย่าง iPhone ซึ่งทำให้ผู้บริโภคลดกระบวนการตัดสินใจซื้อ เนื่องจาก Apple ทำให้อะไรๆง่ายขึ้น ผู้บริหารคนดังกล่าวบอกว่า ในร้านเขามีโทรศัพท์ที่แตกต่างกันถึง ยี่สิบห้า รุ่น พนักงานต้องพบความยากลำบาก เนื่องจากต้องมีความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทุกรุ่น ผู้บริโภคมีตัวเลือกให้ต้องตัดสินใจมากเกินไป ขณะที่ Apple มี iPhone เพียงตัวเดียว ทุกคนที่เดินเข้า Apple Store รู้ว่าพนักงานมีความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หลักเป็นอย่างดี แม้การมี iPhone ให้เลือกเพียงแบบเดียว เหมือนจำกัดตัวเลือกของผู้บริโภค แต่ผลกลับออกมาตรงกันข้าม ผลวิจัยจากบริษัท Creative Strategy ระบุว่า ผู้บริโภคชื่นชอบการมีตัวเลือกก็จริง แต่ต้องการให้กระบวนการเลือกผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีมีความง่ายดายไม่ซับซ้อน เนื่องจากมีอะไรให้เลือกมากเกินไป คงปฏิเสธไม่ได้ว่า ในตลาดมีลูกค้าที่ชื่นชอบเทคโนโลยี ซึ่งต้องการตัวเลือกหลากหลายและซับซ้อนในบางครั้ง แต่จากประสบการณ์ในฐานะนักวิเคราะห์ตลาด ทีมมองว่าผู้ใช้หลักไม่ใช่กลุ่มที่ชื่นชอบเทคโนโลยี การทำอะไรให้ง่ายๆ เพื่อตอบโจทย์กลุ่มนี้จึงเป็นบวก ซึ่ง Apple เข้าใจและไม่เคยพยายามเพิ่มแบบให้ iPhone iPad หรือสร้าง iPod ให้มีมากกว่า หนึ่งถึงสอง แบบ ผู้บริโภคพึงพอใจกลยุทธ์นี้ เมื่อดูจากยอดขายมหาศาลของอุปกรณ์ตระกูล i ในแต่ละปี ความลับข้อที่สี่ นำเสนอการบริการลูกค้าและประสบการณ์ระดับท็อป สตีฟ จ็อบส์ เข้าใจถึงปัญหาหลักของตลาดเทคโนโลยี นั่นคือ แม้คุณจะสร้างผลิตภัณฑ์ที่ใช้ง่ายแค่ไหน แต่ผู้บริโภคที่นำผลิตภัณฑ์ไปใช้ในลักษณะแตกต่างกัน มักเกิดความยุ่งยากตามมา ทำให้ผู้บริโภคทุกระดับต้องการความช่วยเหลือเป็นระยะ Apple ใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ด้วยผลิตภัณฑ์ที่เน้นความง่าย ทำให้พนักงานมีความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เป็นอย่างดี สังเกตได้จากการที่พนักงานขายมักไม่ถามว่าต้องการให้ช่วยอะไรไหม แต่จะถามประมาณว่าวันนี้คุณต้องการทำอะไรแทน ซึ่งเป็นคำถามหลักที่อยู่ในหัวลูกค้าที่มาที่ร้าน หลังลูกค้าอธิบายความต้องการของตนเองแล้ว พนักงานจะจัดการให้เห็นเลย ไม่ก็ต่อสายตรงให้คุยกับผู้เชี่ยวชาญ ไม่ต้องสงสัยว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ซื้อผลิตภัณฑ์ Apple เป็นลูกค้าใหม่ จึงต้องทำให้ใช้งานและทำความเข้าใจได้ง่าย หากมีปัญหาก็จัดการให้ได้รวดเร็วที่ร้านค้าปลีกหรือผ่านการคุยโทรศัพท์ได้ ความลับข้อที่ห้า Apple จะสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ ถ้าเชื่อว่าทำออกมาได้ดีกว่าของเดิมเท่านั้น ปกติแล้ว Apple ไม่ได้เป็นผู้ประดิษฐ์สินค้าหรือสายผลิตภัณฑ์ใหม่ แม้ในครั้งแรกบริษัทนี้จะเป็นผู้สร้างเครื่อง พี ซี สำหรับผู้บริโภคเครื่องแรก และออกเครื่อง Mac ที่พัฒนา User Interface ของ พี ซี ให้เป็นรูปกราฟิกอันเป็นต้นกำเนิดการใช้เมาส์ แต่หลังจากนั้นผลิตภัณฑ์ทุกตัวมีแต่นำของเก่ามาเล่าใหม่ Apple ไม่ได้เป็นผู้ประดิษฐ์เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม แค่นำมาปรับปรุงให้ดีกว่าเดิม เช่นเดียวกับสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต โจนาธาน ไอฟ์ นักออกแบบของ Apple ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่า เป้าหมายของเราง่ายมาก มันคือการออกแบบและทำผลิตภัณฑ์ให้ดีกว่าเดิม ถ้าหากทำให้อะไรบางอย่างดีขึ้นกว่าเดิมไม่ได้ ก็จะไม่ทำมันแค่นั้นเอง บทเรียนเรื่องนี้ Apple น่าจะได้จากการสร้าง iPod จากนั้นจึงนำมาปรับใช้กับสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตในเวลาต่อมา ความลับข้อที่หก Apple จะวางจุดยืนให้นำคู่แข่งอย่างน้อย สอง ปี ข้อนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้คู่แข่งหวาดกลัวมากที่สุด เพราะขณะที่คู่แข่งกำลังจะออกผลิตภัณฑ์ที่พอจะแข่งขันด้วยได้ Apple ก็เริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีกำหนดวางตลาดในอีกสองปีข้างหน้าแล้ว ประเด็นนี้ถือเป็นฝันร้ายสำหรับคู่แข่ง และคงเป็นแบบนี้ต่อไปอีกสักพัก นอกจาก หก ข้อข้างต้นแล้ว Apple ยังลงทุนด้านการประดิษฐ์ชิ้นส่วน กระบวนการผลิต และอื่นๆ อีกทั้งมีซอฟต์แวร์ที่ยอดเยี่ยม การออกแบบที่ดี และระบบนิเวศด้านเนื้อหาแอปพลิเคชัน รวมถึงการบริการที่ช่วยทำให้บริษัทประสบความสำเร็จ อย่างใดก็ตาม เขาเชื่อว่า หก ข้อข้างต้นเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้บริษัทประสบความสำเร็จมากที่สุด และตราบใดที่ Apple ยังเชื่อในหลักง่ายๆทั้ง หก ข้อต่อไป มันก็จะยังเติบโต และกินส่วนแบ่งตลาดในกลุ่มสินค้าที่บริษัทเข้าไปแข่งขันได้อย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จทั้งหลาย ชัยชนะทางธุรกิจทั้งปวงของ Apple ในวันนี้ คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธเลยว่ามาจากการคิดเหนือชั้นของ สตีฟ จ็อบส์ ซึ่งถึงแม้เขาจะลาโลกนี้ไปแล้ว แต่คมความคิดใหญ่ของเขายังคงทำงานสร้าง Apple ให้ยิ่งใหญ่ไร้เทียมทาน ยี่สิบห้า เคล็ดลับความสำเร็จของ สตีฟ จ็อบส์ ข้อ หนึ่ง เริ่มอย่างไร้กังวล เริ่มต้นเล็กแต่คิดใหญ่ ผู้ที่เพิ่งจะเริ่มต้นทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยเริ่มจากศูนย์แล้วนับหนึ่ง จาก A แล้วไป B มักเป็นคนที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ดีๆ ผมไม่รู้คุณค่าของปรัชญานี้ จนกระทั่งผมโดนเฉดหัวออกจาก Apple ครั้งแรก นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับผมเลยทีเดียว ความกดดันในความสำเร็จถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกโปร่ง โล่ง สบาย ของการเป็นผู้ที่เพิ่งเริ่มต้น ไม่ต้องกังวลกับสิ่งใดๆทั้งสิ้น เป็นช่วงเวลาที่ผมมีความคิดสร้างสรรค์ และมีไอเดียกระฉูดมากที่สุด ข้อ สอง จงห้าวหาญ สตีฟ มักย้ำถึงการทำสิ่งที่ชัดเจน ด้วยความกล้าและปราศจากความกลัว เขากล่าวว่า ชีวิตคนสั้นนักจะตายเมื่อไรไม่รู้ ข้อ สาม มองหาสิ่งใหม่ มีสิ่งใหม่เกิดขึ้นอยู่เสมอ จงเรียนรู้ อย่าไปฟูมฟายกับอดีตที่จบไปแล้ว อย่าคร่ำครวญกับสิ่งที่หายไป เราควรที่จะคิดถึงสิ่งใหม่ๆในชีวิตของเราที่ยังรอการค้นพบ บางครั้งก้าวแรกอาจจะแสนยาก แต่จงเริ่มต้นทำ และความกล้าหาญจะเกิดขึ้นตามมา ถ้าผมได้บริหาร Apple ผมคงจะมุ่งพัฒนาให้ Macintosh เป็นผลิตภัณฑ์ที่คุ้มค่าสุดๆ ด้วยการคิดค้นลูกเล่นใหม่ๆ สงคราม พี ซี มันจบนานแล้ว และ Microsoft คือผู้ชนะ ข้อ สี่ อย่าให้คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาตัดสินชี้ชะตา มันเป็นเรื่องยากที่จะออกแบบอะไรสักอย่างตามความต้องการของพวกคนที่มานั่งประชุมกัน คนเราส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าอยากได้อะไรจริงๆ จนกว่าจะได้เห็นสิ่งนั้น ข้อ ห้า การออกแบบไม่ใช่การสร้างเปลือกนอกเพื่อห่อหุ้ม แต่มันคือสิ่งที่มีมิติและมีองค์ประกอบซ้อนกันหลายชั้น ในบริบทของใครหลายคน การออกแบบเป็นแค่การสร้างเปลือกนอก เป็นแค่การตกแต่งภายใน เปรียบเสมือนผ้าหุ้มโซฟา แต่สำหรับผมแล้ว การออกแบบคือจิตวิญญาณขั้นต้นของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ ผลิตภัณฑ์ที่มีหัวใจของการออกแบบที่ดี แสดงออกถึงพื้นผิวของมัน ซึ่งทับซ้อนกันอยู่หลายระดับ ข้อ หก จงใช้ชีวิตในแบบของคุณ ช่วงเวลาชีวิตสั้นนัก อย่าปล่อยเวลาให้เสียเปล่าด้วยการทำตามผู้อื่น อย่ายึดติดกับกฎเกณฑ์ข้อบังคับ และอย่าปล่อยใจไปตามความคิดของคนอื่น เหนือกว่าสิ่งอื่นใด ทำตามที่หัวใจคุณเรียกร้องและสัญชาตญาณ ข้อ เจ็ด ค้นหาความทะเยอทะยานและปรารถนาที่แท้จริงของคุณให้พบ นึกถึงสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และทำมันให้แตกต่างจากคนอื่น หนทางเดียวที่จะสร้างผลงานยิ่งใหญ่ได้ ก็คือรักในสิ่งที่คุณทำ จงสร้างความประทับใจให้ตัวเอง มิใช่ผู้อื่น ข้อ แปด มองหาความเป็นเลิศ สตีฟได้บรรลุแนวทางนี้ด้วยการนำศิลปะและวิศวกรรมมาเรียงร้อยด้วยกันอย่างลงตัว เขาได้ยกระดับของสุนทรีแห่งการออกแบบให้สูงขึ้น คุณภาพและความงามคือเป้าหมายสูงสุด หลายคนมักไม่คุ้นเคยกับสภาวะการทำงานที่ต้องอาศัยความเป็นเลิศ เพราะไม่ต้องใช้มันบ่อยนัก ถึงกระนั้น ความเป็นเลิศคือหัวใจสำคัญที่สุดของการทำงาน ข้อ เก้า จงอย่าเป็นตัวถ่วง สตีฟไม่เคยเก็บคนไร้ประโยชน์เอาไว้ เขาตระหนักดีว่าคนที่ทำงานคือพวกที่สร้างประโยชน์ หน้าที่หลักของผมคือทำให้คนที่ทำงานจริงๆนั้นอยู่ดีมีสุข และเก็บพวกคนที่ไม่ทำงานเอาไว้ให้ห่างจากคนที่มีประโยชน์เหล่านี้ ข้อ สิบ มองหาคนทำงานที่มีความรักทุ่มเทให้กับองค์กร จริงอยู่ที่สมรรถภาพคือตัวแปรแห่งความสำเร็จ แต่คนทำงานเหล่านั้นจะรักบริษัทหรือเปล่า ผมเชื่อมั่นว่าถ้าเขารัก Apple เขาจะนำพาแต่สิ่งที่ดีที่สุดมาสู่ Apple ไม่ใช่ทำเพื่อตัวผมหรือตัวเองหรือใครก็ตาม ข้อ สิบเอ็ด ไม่ลองไม่รู้ จงทำให้ดีที่สุด อย่ามัวแต่หยุดนิ่งอยู่กับที่ เมื่อเราได้เลือกแล้วว่าจะทำอะไร จงเชื่อว่ามันจะออกมาดี คุ้มค่าเหนื่อย ข้อ สิบสอง เงินไม่ใช่คำตอบของชีวิต คุณค่าของเราอยู่ที่การได้ทำคุณประโยชน์ให้แก่โลกต่างหาก ผมไม่แคร์หรอกว่าจะได้นอนกอดเงินเป็นล้านอยู่ในหลุมศพ สิ่งสำคัญสำหรับผมคือการได้ระลึกถึงสิ่งดีงามที่เราได้ทำลงไปก่อนเข้านอน ข้อ สิบสาม จงคิดนอกกรอบ กล้าทำในสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่น คนที่บ้าพอที่จะทำในสิ่งที่ไม่เหมือนใคร ถึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ เพราะสิ่งนั้นคือผลพวงของอัจฉริยะ ข้อ สิบสี่ สร้างนวัตกรรมใหม่ นวัตกรรมจะเป็นตัวชี้วัดว่าใครเป็นผู้นำ ใครเป็นผู้ตาม จ้างคนที่ต้องการทำสิ่งที่ดีที่สุดในโลกมาทำงาน ถึงแม้คุณจะมีคนทำงานเก่งกาจมากมาย คุณต้องเป็นผู้นำ ทำหน้าที่ชี้นำให้พวกเขาทำงานร่วมกันเป็นทีม นวัตกรรมไม่ได้เกิดจากการหว่านเม็ดเงิน มันเกิดจากการใช้มันสมองของคนให้เต็มที่ด้วยการเป็นผู้นำที่ดี ตอนที่เราคิดค้นเครื่องแม็กขึ้นมา ไอ บี เอ็ม ใช้เงินลงทุนมากกว่าเราร้อยเท่า มันอยู่ที่คนของคุณ อยู่ที่แนวทางของการนำพาคนเหล่านั้น ข้อ สิบห้า สร้างคนของคุณให้เป็นคนเก่ง ผมจะไม่ทำตัวเหลาะแหละกับลูกน้อง หน้าที่ผมคือเคี่ยวเข็นให้พวกเขาเก่งยิ่งขึ้นไปอีก ข้อ สิบหก ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น สตีฟ จ็อบส์เชื่อว่า ครึ่งหนึ่งขององค์ประกอบทั้งมวลแห่งความสำเร็จของพวกนักลงทุนทางการเงิน คือความวิริยะอุตสาหะ ข้อ สิบเจ็ด จงทำมันให้เต็มที่ เพราะเป้าหมายมีไว้พุ่งชนและพิชิต กุญแจสำคัญคือความไม่กลัว ทำงานด้วยหัวใจและจิตวิญญาณแห่งการบรรลุเป้าหมาย ข้อ สิบแปด ลำดับความสำคัญอย่างระมัดระวัง การมีไอเดียดีๆ ในหัวเป็นร้อยเรื่อง คือสิ่งที่ยอดเยี่ยม แต่มันจะกลายเป็นเรื่องเยี่ยมที่สุด หากเราลำดับความสำคัญให้ดี การเพ่งความสนใจให้กับทุกเรื่องในหัวเป็นสิ่งดี แต่นั่นไม่ใช่คำตอบแห่งความสำเร็จ ควรยึดมั่นในบางอย่างก็พอ แล้วปล่อยที่เหลือเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปสนใจ ข้อ สิบเก้า ความเรียบง่ายคืออาวุธลับและอำนาจที่จะทำให้พิชิตความสำเร็จ เราควรตรวจสอบขั้นตอนการทำงาน และขจัดความยุ่งยากด้วยการตั้งคำถามว่า เราจะทำให้มันเรียบง่ายมากขึ้น และแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นได้ในเวลาเดียวกันได้หรือไม่ ข้อ ยี่สิบ พรสวรรค์มักดึงคนเก่งให้มาอยู่ด้วยกัน ประสบการณ์สอนผมว่า การที่เราได้คนเก่งมาร่วมงาน ทำให้องค์กรสามารถดึงคนเก่งจากที่อื่น มาร่วมงานได้มากขึ้น ทั้งนี้โดยธรรมชาติของคนพวกนี้ มักชอบทำงานกับคนเก่งด้วยกัน ข้อ ยี่สิบเอ็ด ความคิดเห็นจากผู้ใช้และลูกค้าคือเสียงสำคัญ ดี เอ็น เอ ของเราคือบริษัทที่คำนึงถึงผู้บริโภค เสียงตอบรับไม่ว่าดีหรือร้าย บวกหรือลบ ล้วนแล้วแต่มีบทบาทเท่ากันในการปรับปรุงการให้บริการ หน้าที่ของเราคือการรับผิดชอบต่อสิ่งที่ลูกค้าได้รับจากเรา ข้อ ยี่สิบสอง ผมมีความภูมิใจในสิ่งที่ยังไม่ได้ลงมือทำ เท่ากับสิ่งที่ได้ทำไปแล้ว ข้อ ยี่สิบสาม ไม่มีอะไรต้องเสียอีกแล้ว ทำด้วยใจ สร้างผลงานอันยิ่งใหญ่ด้วยความรัก อีกไม่กี่วันพวกเราก็ตายแล้ว ฉะนั้นอย่าไปคิดว่าเราได้สูญโอกาสไปแล้วเท่าไหร่ การคิดแบบนี้เหมือนกับดักทางความคิด ให้คิดว่าเราได้เปลือยกายจนร่อนจ้อน จะมีเหลืออยู่ก็แต่ร่างกายและหัวใจ จงทำทุกอย่างให้เต็มที่ ข้อ ยี่สิบสี่ การที่ไม่มีใครฟังคุณ ไม่ได้หมายความว่าคุณผิด สตีฟ จ็อบส์เคยเจอกับตัวเองเลยเล่าให้ฟังว่า คุณรู้ไหม ผมเคยมีแผนการวิเศษที่จะช่วยกู้แอปเปิลให้กลับมายิ่งใหญ่ได้ มันเป็นวิธีที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่ผมไม่สามารถบอกใครได้ เพราะไม่มีใครยอมฟัง อุทาหรณ์ของเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่ไม่มีใครฟังคุณเลย ไม่ได้หมายความว่าคุณผิด ข้อ ยี่สิบห้า จุดยืนของตัวเองคือสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุด นั่นคือคุณแตกต่างจากคนอื่น ทำให้คนอื่นทราบว่านี่แหละคือตัวคุณ นี่แหละคือเส้นทางแสงสว่างในชีวิตของคุณ เวลาของคุณจึงมีจำกัด และอย่ายอมเสียเวลามีชีวิตอยู่ในชีวิตของคนอื่น จงอย่ามีชีวิตอยู่ด้วยผลจากความคิดของคนอื่น และอย่ายอมให้เสียงของคนอื่นๆ มากลบเสียงที่อยู่ภายในตัวของคุณ และที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะต้องมีความกล้าที่จะก้าวไปตามที่หัวใจคุณปรารถนา สัญชาตญาณของคุณจะพาไป เพราะหัวใจและสัญชาตญาณของคุณรู้ดีว่าคุณต้องการจะเป็นอะไร